สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจอกับเป้อีกแล้วนะคะ เจอกันที่เดิมนะคะที่สาขาบ่อวินปลวกแดงเนาะเวลา แปดโมงสามสิบสี่ นะคะ ใครที่กำลังเข้างานอยู่นะคะ พักเที่ยงก็แวะเข้ามาดูย้อนหลังที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ วันนี้เป้มีกระบะมานำเสนอ สาม คันนะคะ ใครที่ยังไม่มีรถกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะคะ ออกตอนนี้ยังทันผ่อนอีกทีหนึ่งเดือนพฤษภาคมนะคะ ถ้าออกตอนนี้ผ่อนอีกทีเดือนพฤษภาคมนะคะ ผ่อนกันยาวๆ ทั้งหมด แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ มีคนเข้ามาดูไหมคะ มีคนเข้ามาดูแล้วหนึ่งคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆของเรานะคะ วันนี้เป้มีราคาโปรโมชั่นมาจัดสามคันนะคะ เดี๋ยวเป้ขอแชร์แป๊บหนึ่งใครเข้ามาแล้วสองคนแล้วเหรอคะ อ๋อเข้ามาแล้วหนึ่งคนเนาะ สวัสดีหนึ่งคนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆของเรานะ เดี๋ยวเป้ขอแชร์แป๊บหนึ่งลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะคะ ว่าสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขานะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีทั้งหมดสามสาขานะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสาขาที่เป้ไลฟ์อยู่เนาะ สาขาบ่อวินปลวกแดงตั้งอยู่ข้างวัดมาบยางพรเลย หรือว่าจะเป็นสาขาขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่บ้านเป็ดนะคะ หรือว่าจะเป็นสาขาที่เป้ไลฟ์อยู่นะคะ เป็นสาขาบ่อวินปลวกแดงแล้วก็สาขากรุงเทพเนาะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์มีหลายช่องทางให้คุณลูกค้าติดต่อมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram หรือว่า ไลน์ แอดของเรานะคะ ไลน์ แอดเป้ขึ้นไว้ให้บนหัวแล้วนะคะ เป็น S I S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ หรือว่าใครอยากติดต่อเป้โดยตรงนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ อันนี้สายด่วนของเรานะคะ คุณลูกค้ามีอะไรเร่งด่วนโทรได้เลยนะคะ ทั้งสามสาขาของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาแต่ละสาขานะคะ คุณลูกค้าสามารถพาช่างเข้าไปลอง test รถของเรานะคะ หรือว่าไปลองดูโครงสร้างรถของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าสินชัยคาร์เซ็นเตอร์การันตีเรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนัก น้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อสวมซากแน่นอนนะคะ หรือว่าโอเวอร์ฮอนเครื่องมาตัดต่อเครื่องมาตัดต่อเลขคัสซีมานะคะ พาช่างเข้ามาดูที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะ และสินชัยคาร์เซ็นเตอร์กล้าท้าลองขับเข้าสู่ให้คุณลูกค้าดูเลยนะคะ ว่ารถของเราไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปชมรถคันแรกกันนะ สวัสดีคนดูสี่คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ คันนี้นะคะจะเป็น Mitsubishi นะคะไททันนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะไททันปี สองพันสิบสอง เป็นยางยี่ห้อ Maxxis นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กขอบ สิบหก ยางปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ แน่นอนเพราะว่าเขาเป็นตัวยกสูงนะคะ เขาจะมาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ แล้วก็กันชนหลังนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กหล่อๆเลยนะ จากศูนย์จากโรงงานตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ซุ้มล้อของเขาจะตัดกับสีครีมนะ ตัวนี้สำหรับ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบสอง ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว จี แอล เอส นะคะ สองจุดห้า วี จี Turbo นะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี วี จี Turbo นะคะ สวัสดีคนดู หก คนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆของเรานะคะ นี่เลยข้างหลังของเขานะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับ ไฟทับทิมนะคะ สองด้านเลยนะสำหรับไฟทับทิมของเขานะคะ Mitsubishi Triton Mega Cab นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเป้พาชมออปชั่นภายในของเขากันนะ ออปชั่นภายในของเขาเปิดมาของเขาก็จะเจอ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงพวงมาลัยหนังนะคะ ทั้งหมดสามก้านคือใช้งานน้อยมาก เพราะว่าพวงมาลัยของเขายังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะคะ จิ้มที่หน้าจอสองวินาทีนะ หน้าจอก็จะติดเลยนะคะ เอ บี เอส หนึ่งใบนะคะ ตัวนี้ Airbag ก็หนึ่งใบนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton นะคะรอเอ้ย เบาะของเขานะคะก็จะเป็นเบาะผ้าแนวสปอร์ตมาจากศูนย์จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูคอนโซลกลางของเขาก็จะเป็นเกียร์ manual ห้า speed เนาะไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วน้ำเบรกมือนะคะ สำหรับตัวนี้นะ ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันกันเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบสอง ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่อง วี จี Turbo นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง วี จี Turbo นะคะ ราคาของเขาวันนี้ไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จากราคาหน้าเต็นท์ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ใครดูไลฟ์สดนี้อยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทยาวๆกันไปเลยนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะตัวนี้ เครดิตดีสามารถจัดฟรีดาวน์ได้มีค่าใช้จ่ายในการออกรถแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากประหยัดไปกว่านั้น ถ้าเครดิตดีจริงๆ สามารถผลักเข้ายอดจัดได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบรนด์โตโยต้ากระบะพันแก่งนะคะ นะ หลายๆ คนอาจจะรู้จักแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะ จะเป็น Toyota Hilux Revo นะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกนะคะ สำหรับ Revo Double Cab นะคะ คือ สี่ ประตูของเรานั่นเองนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ ตัวนี้เป็นตัว E Prerunner นะคะ ตัวยกสูงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E Prerunner นะ ตัวยกสูงนะ ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับ Revo ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างท้ายกันบ้างนะ ตัวสูงของเขาก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กแต่ง เอ้ย ล้อแม็กโทษทีค่ะ ล้อแม็กเดิมนะคะ นี่เลยแบรนด์โตโยต้าเลยนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์จากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างนะคะ กันชนหลังของเราครบมากเลยนะ คันไหนที่เป็นตัวสูงแล้วไม่มีบันไดข้างกับกันชนหลัง คุณลูกค้าสามารถขอเราได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์จัดให้นะ นี่เลยนะคะ พอมาถึงกระบะท้ายของเขานะคะ เขาก็จะเพิ่มไฟเลี้ยวมาให้ เอ้ย ไฟเบรก โทษทีค่ะ เขาก็จะเพิ่มไฟเบรกมาให้เราแล้วเนาะ นี่เลยนะคะ Hilux Revo นะคะ นี่ Hilux Revo ตัว E นะคะ สำหรับ Revo ตัวนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ อยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ หรือว่า slash ด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะ อยากดูรุ่นอะไรนะคะ เดี๋ยวเป้พาเดินดูนะ เดี๋ยวไปชมออปชั่นภายในของ Toyota Revo กัน ออปชั่นภายในของเขาก็จะแบบ พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยหนังนี่เลยสี่ก้าน พวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้สามารถควบคุมวิทยุทางพวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี YouTube Bluetooth แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ตัวนี้นี่เลยนาฬิกาก็จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะคะ หรือว่าจะเป็นเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์ manual หก speed แล้วนะคะ ตัวนี้ขับขี่มันๆกันไปเลยนะ โหมด Eco นะคะ คุณลูกค้าอยากประหยัดกดโหมด Eco ได้เลยนะคะ เบาะหนังนะสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ตัดกับภายในของรถที่เป็นสีดำมากเลยนะคะ เบรก เอ บี เอส นะคะ แน่นอน เพราะว่าเขาขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เบรก เอ บี เอส Airbag คู่หน้าทั้งหมด สาม ใบนะคะ พวงมาลัยหนึ่งใบ ฝั่งผู้โดยสารหนึ่งใบ แล้วก็ฝั่งใต้พวงมาลัยอีกหนึ่งใบนะคะ หรือว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำนี่เลยนะคะ คือเขามาพร้อมกับความสะดวกสบายของเรามากเลยนะคะ ช่องเก็บแก้วน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก ปรับกระจกมองข้างนะคะ นี่เลยนะ เป็นก็เป็นไฟฟ้ารอบคันเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ของเขาจะเป็นตัว double cab นะ คือสี่ประตูนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ สี่ประตูคันนี้เดี๋ยวไปฟังราคากัน เดี๋ยวไปพาชมข้างหลังก่อนเนาะ นี่เลยคือเป้เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ คันนี้ใครอยากไปดูน็อตหรือว่าเครื่องหรือว่ายางนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปในสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะ คันนี้เป้ทำคลิปเป็นคันๆไปแล้วนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ราคา สี่แส ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สี่ประตูปี สองพันสิบหก ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ผ่อนกันยาวๆ แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะ ใครที่ยังไม่มีรถไว้เที่ยวสงกรานต์นะคะ เข้ามาชมรถที่โชว์รูมเราได้เลยนะคะ ทั้งสามสาขาเปิดบริการทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพขอนแก่นหรือว่าบ่อวินปลวกแดงนะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งเลยนะคะ เข้ามาชมรถเราได้เลยนะคะ หรือว่าอยากโทรนัดหมายนะคะ สายด่วนของเรา ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะ โอเค เดี๋ยวไปดูคันต่อไป เมื่อกี้ดูตัวสูงไปแล้ว ดูตัวเตี้ยบ้างนะคะ เป็นกระบะพันแกร่งอีกหนึ่งคันที่ยอดนิยมขายดีสุดนะคะสำหรับในปีนี้นะสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ สเปคแคปนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดแคปได้ขนาดเครื่องยนต์ของเขานะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นตัว double cab นะคะ ตัวเตี้ยนะคะ หรือว่าตัว J ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมรอบๆคันของเขากันก่อนนะ ใครอยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะ พอมาฝาท้ายของเขานะคะ เขาก็จะมาเพิ่มความปลอดภัยให้เรานะคะ คือเขาจะมีไฟไฟเบรกนะคะ มาอยู่ที่ตรงกลางอีกหนึ่งจุดนะคะ เดี๋ยวชมรอบๆคันกันก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยภายในของเขาก็จะไม่ต่างกับสี่ประตูมาก แค่สี่ประตูเป็นเบาะหนังนะคะ แต่ตัวแคปนะคะจะเป็นเบาะผ้าจากศูนย์จากโรงงานเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะพวงมาลัย พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยหนังสี่ก้านนะคะ ตัวนี้เบรก เอ บี เอส Airbag คู่หน้าก็อีกสามใบนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าจอนะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ แล้วก็นาฬิกาดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นช่องลมแอร์นะคะ คอนโซลหน้าทั้งหมดสี่ช่องนะคะ ตรงกลางสองซ้ายขวาอย่างละหนึ่งช่องนะคะ ตัวนี้นะ สำหรับ Revo ปี สองพันสิบห้า นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ผ่อนกันยาวๆ แปดสิบสี่ งวดอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ สำหรับตัวนี้นะคะ แปดสิบสี่ งวดอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท เครดิตดีสามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ สำหรับ รีโวตัวนี้นะ ก่อนที่จะจบไลฟ์นะคะ เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อของเราหน่อยนะคะ สายด่วน ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี Line at sign S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ ใครอยากแคปรูปสแกน คิว อาร์ code นะคะ สามารถแคปรูปไปสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ วันนี้เป้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ จะเอารถสวยๆมาให้คุณลูกค้าชมอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ